สวัสดีครับผมกับผมนะครับสำหรับแจ็ค ประทายนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา เขาเรียกไงมาชมสิ่งที่น่าสะสมมากที่สุดอีกหนึ่งอย่างของหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณไม่ได้เด่นแค่ทำ เหรียญเป็นพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อคูณยัง เด่นด้านเครื่องรางของขลังนะครับอย่างเช่น ตะกรุดโทน ตะกรุดทองคำฝังใต้แขนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญที่ควรหาสมคือมีดหมอหลวงพ่อคูณครับปี36นะครับ ออกวัดประโดกครับมีเล่มใหญ่9นิ้วกับเล่มเล็ก5นิ้วตอก7โค้ดนะครับ ซึ่งหายากมากครับยากมากๆและเป็นของที่น่าควรเก็บมากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้มา1เล่มผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับว่า ของหลวงพ่อคูณของแท้นะครับจะเป็นยังไงครับมีดหมอหลวงพ่อคูณปี36ออกวัดประโดกนะครับ ด้ามฝักไม้นะครับ7โค้ด9นิ้วและ5นิ้วแต่วันนี้ผมมี5นิ้วมาให้ดู ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับยังไงใครเข้ามาดูคลิปแรกนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไปดูกันเลยครับเราก็มาดูกันนะครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อคูณนะครับ ปี36นะครับด้ามฝักไม้ครับ ควรค่าแก่การเก็บครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับอันดับแรกนะครับ เรามาดูนี่ก่อนเลยครับ เราหยิบมาที่ด้ามมีดครับ นี่ครับ โค้ดที่1ครับ นี่ครับจะเป็นการแกะนะครับตัวยันรูปหยดน้ำนะครับจะเป็นการแกะนะครับ ข้างบนจะเป็นการตอกครับ นี่ครับ แล้วพื้นฐานให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับฝักไม้จะขึ้นเงานะครับเพราะว่านานละ ให้ดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นขอเชื่อมครับ นี่ครับเป็นขอเชื่อมเห็นไหมครับ ตรงเส้นสองเส้นวิ่งมาต้องชนกันนะครับ แล้วก็ นี่ครับงานต้องละเอียดครับดู นี่ครับ เห็นไหมครับ งานต้องละเอียดครับ ดูเนื้อไม้ครับนี่ครับเนื้อเก่าปี36ครับ นี่ครับ ต่อไปเรามาไล่ดูนะครับ7โค้ดนะครับ เราเปิดมาครับอันนี้ก็จะเป็นมีดนะครับ นี่มีด ชัดเลย โอเคนี่ครับมีด ความยาวมีดรวมด้าม5นิ้วนะครับ เราไปไล่ดู5โค้ดกันครับ ไม่โฟกัสให้เลย โอเค นี่ครับ โค้ดแรกนะครับ <coughs> โค้ดแรกคือตรงนี้ครับ นี่โค้ดที่1นะครับนี่โค้ดที่1นะครับ แล้วก็ นี่คือโค้ดที่2ครับ นี่คือโค้ดที่2ครับนี่ ตรงหน้าปริสุทโธนะครับ โค้ดที่2แล้วก็ โอเค นี่โค้ดที่3ครับ นี่โค้ดที่3นะครับ แล้วก็ คราวนี้พลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ ปลายมีดครับโค้ดที่4ตรงออ่างครับ โค้ดที่5ตรงด้ามเนี่ยครับลายแท้โค้ดที่6เดี๋ยวผมหาก่อน อีกคนหนึ่งไปไหนเอ่ย1เดี๋ยวผมหาก่อนนะ1 2 3 4 5อ๋อนี่ไง 6 7นี่ครับด้ามตรงด้าม2นะครับ เดี๋ยวผมไล่ฟังสรุปนะครับตรงด้าม2จุดนะครับนี่ครับ2โค้ด1 2แล้วก็ ด้ามตรงปริสุทโธนะครับปริสุทโธจะมี2นะครับ1 2ตรงหน้าปริครับ นี่ครับหน้าปริสุทโธนะครับนี่1แล้วท้ายตรงนี้2พลิกด้านหนึ่งครับหลวงพ่อคูณตรงนี้มี3ครับ จะมีตรง กระหนกนะครับตรงกระหนก1 1แล้วก็มาตรงออ่าง2แล้วก็ปลายมีดครับ3ครับ ก็จะเป็น7โค้ดพอดีครับ หลวงพ่อคูณมีดหมอหลวงพ่อคูณนะครับไม่ว่าจะเป็น9นิ้วหรือ5นิ้วครับจะเป็น7โค้ดทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ นี่จะช่วยแก้นะครับพวกคุณไสยมนต์ดำครับป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับ ผีลงผีร้ายจัดการได้หมดครับแล้วยังเสริมเป็นเมตตามหานิยมอีกนะครับผม ของดีมากครับควรหาเก็บนะครับผม จบแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามกันนะครับ มีดหมอหลวงพ่อคูณครับผมแนะนำเลยครับควรหาเก็บกันครับ หายากมาก ของดี ของหลวงพ่อคูณนะครับ แนะนำเลยครับควรหาเก็บนะครับ เป็นของดีอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นเครื่องรางนะครับของหลวงพ่อคูณที่ควรเก็บนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆนะครับจะได้มีคลิป มาแนะนำเรื่อยๆนะครับผม ยังไงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ